ที่พรรคเพื่อไทยครับวันนี้มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าแดงกทม50เขตมาจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับนำข้าวต้มมัดมาให้กำลังใจแกนนำพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็บอกด้วยว่าแม้จะต้องฉีก MOU ที่ทำไว้กับ8พรรคร่วมก็ยังดันให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลครับซึ่งคำว่าข้าวต้มมัดเนี่ยมันก็เปรียบได้กับ8พรรคร่วมที่มัดกันด้วย MOU ขณะที่สื่อสังคมออนไลน์ครับเพิ่งจะเผยแพร่คลิปรถแห่ที่บนป้ายนั้นมีรูปของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกแล้วก็มีข้อความว่ายินดีต้อนรับกลับแผ่นดินแม่ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จัดกิจกรรมค่ะโดยนายหานศักดิ์เบญจศรีพิทักษ์หรือดาบชิดเสื้อแดงคนนี้เป็นผู้ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดง17จังหวัดภาคเหนือบอกว่าถ้ามีความชัดเจนก็จะเดินทางไปต้อนรับแล้วก็จะจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีด้วยนะคะส่วนกลุ่มคนเสื้อแดงแพร่บอกว่าการกลับบ้านของนายทักษิณนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่จะเดินทางไปต้อนรับหรือไม่ต้องหารือกันภายในกลุ่มก่อนส่วนการจัดตั้งรัฐบาลนั้นบอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าพรรคเพื่อไทยจะผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านและเปลี่ยนขั้วจับมือกับรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐค่ะ
คำที่ท่านให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่าเราจะได้ให้ประชาธิปไตย เกิดขึ้นให้กับประเทศเฮาเนาะแล้วก็สองพรรคเขาต้องจับมือกันให้แน่นเนาะ ว่าถ้าไปทางอื่นประชาชนเนี่ยคงจะบ่มีโอกาสคงบ่มีที่พึ่งครับเพราะว่า โอกาสมันก็ คงจะต้องว่าอาศัยพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับว่าเขาจะได้ให้ ประชาชนเขามี อนาคตที่ดีเนาะมีโอกาสมีการพัฒนาอย่างต่างๆได้
ที่ภาคอีสานค่ะกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดอุบลราชธานีที่ไปร่วมจัดงานทำบุญวันเกิดครบรอบ 74 ปีนายทักษิณชินวัตรบอกว่าการเดินทางกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคมจะทำให้เกิดความตื่นตัวในกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะอย่างที่จังหวัดอุบลราชธานีนายเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยันค่ะว่าจะพาคนเสื้อแดงไปรับนายทักษิณที่สนามบินดอนเมืองหรือไม่ค่ะ
ทั้งนี้ถ้าเราดูตามข้อมูลนะครับหลังการรัฐประหารเมื่อปี 2557 กลุ่มเสื้อแดงหลายกลุ่มในอีสานก็ยุติความเคลื่อนไหวนะครับปัจจุบันจะเหลือเพียงบางกลุ่มเท่านั้นที่ยังแสดงจุดยืนสนับสนุนนายทักษิณเช่นที่จังหวัดนครราชสีมาก็จะมีกลุ่มของนายสมโพธิประสาทไทยแล้วก็นางแสนสุขเติมศรีสุขที่จะเดินทางเข้ามาต้อนรับนายทักษิณครับขณะที่อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอย่างนายสุริยะไสกตศิลาเห็นว่าการกลับไทยของนายทักษิณในครั้งนี้จะไม่เป็นปัญหาหรือเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งเพราะประกาศกลับไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่ประกาศกลับไทยโดยไม่มีความผิดจึงทำให้เกิดการคัดค้านจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ช่วงที่ฝ่ายที่ค้านการกลับบ้านคุณทักษิณเนี่ยค้านเพราะคุณทักษิณแกไปพูดว่าจะกลับบ้านอย่างเท่ๆเรื่องมาครับจำได้ใช่ไหมครับกลับบ้านแบบเท่ๆรถแห่ไม่มีความผิด
ค่ะ
ถ้าแบบนั้นก็ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่อยากให้กลับบ้านเมืองจะเป็นปัญหาแต่ถ้ากลับมาแล้วแกมารับโทษเนี่ยไปว่าแกไม่ได้นะครับ
ค่ะ